เอาวันนี้มีข่าวที่ตกอกตกใจกันละค่ะเพราะว่ามีคุณพ่อของสส
ครับ สส ครับ
นะคะของพรรคประชาชนเนี่ยค่ะถูกยิงอาการสาหัสนะคะประมาณ 5:30 ของวันนี้นะคะที่จังหวัดชลบุรีค่ะมีการประสานทางตำรวจนะคะว่าโอ้เกิดเหตุยิงกัน
ในร้านข้าวต้ม
ในร้านข้าวต้มนะคะร้านข้าวต้มบางปะกง3นะคะผู้ที่ถูกยิงเนี่ยค่ะเป็นคุณศักดานพสิทธิ์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยด้วยเป็นคุณพ่อของคุณวรรณิดานพสิทธิ์สสชลบุรีเขต2พรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็อาการตอนที่โดนยิงเนี่ยบาดเจ็บสาหัส โดนยิงเข้าที่หน้าท้องกระสุนเนี่ยทะลุกลางหลังนะคะแล้วก็มีการปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลชลบุรีแต่ว่าปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็ล่าสุดเองนะครับลูกสาวนะครับคุณวนิดานพสิทธิ์นะครับสสชลบุรีพรรคประชาชนก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คุณพ่อเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บสาหัสกลางร้านข้าวต้มนะฮะบอกว่าขณะนี้นะครับตัวคุณพ่อเองเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วอาการโดยรวมค่อนข้างโอเค ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญอะไรครับแต่ยังอยู่ในห้อง ICU ซึ่งสาเหตุนั้นคุณวนิดาย้ำว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ปมในเรื่องการเมือง
อ๋อ
นะบอกว่าตนเนี่ยแยกจากคุณพ่อเมื่อวานครับจากนั้นคุณพ่อก็ไปทานข้าวที่ร้านดังกล่าวและผู้ก่อเหตุเป็นเด็กที่ร้านอาหารดังกล่าวครับพี่โอ๊ตครับ
อื
อาจจะเป็นเรื่องที่ไปคุยกับพนักงานและพนักงานไม่พอใจ
ม อืม อือฮึ
จึงก่อเหตุก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องการทะเลาะวิวาทเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบตัวแล้วครับผู้ก่อเหตุเป็นใครนะครับอยู่ระหว่างการออกหมายจับนะฮะเป็นการทะเลาะกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะอ๋ออา
มีปากมีเสียงกันแต่ว่าที่ร้านข้าวต้มไม่ใช่เรื่องการเมืองเป็นเหตุเกิดเฉพาะหน้าขึ้นมา
อา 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 ก็จะต้องมีประเด็นอยู่แล้วแหละนะเพราะว่าเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ
ครับ